สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาบอกในแต่ละเลเวลของคลาส cyborg งั้นไปดูกันเลย เริ่มจากเวลแรกที่คุณจะซื้อได้เลย ถ้าเกิดคุณใช้ปืน laser cannon แล้วยิงจนหลอดมันหมด คุณจะเสียเลือดจำนวนหนึ่ง แต่ผมไม่ได้ลองนะว่ายิงจนหลอดหมดแล้วกี่ครั้งถึงจะตาย สอง ในเลเวล 1 นะ สองก็คือ ถ้าเกิดคุณโดนโจมตี หลอดของปืน laser cannon ของคุณจะเพิ่มขึ้น แต่เลือดคุณจะลดแทนเพราะว่ามีเกราะอยู่ แล้วก็สาม คุณจะมองได้ดีขึ้นในตอนกลางคืน ก็ไม่แปลกนะ มันเป็นหุ่นยนต์ มาเลเวล 2 ปืน laser cannon ของคุณจะยิงแรงขึ้น ตอนเลเวล 1 มัน one shot หมาป่าไม่ได้ แต่เลเวล 2 มันทำได้ แล้วมาเลเวล 3 เมื่อคุณยิงตัวอะไรก็ตาม แล้วคุณฆ่ามันได้ หลอดมันจะเพิ่มขึ้นส่วนหนึ่ง แต่ขออนุญาตไม่ไปรีวิวนะ ผมขี้เกียจ อะไรเนี่ย แต่ถ้าเกิดคุณเจอคลาส คนที่เล่นคลาสตึงๆ อย่าทำตัวปัญญาอ่อนเหมือนคนนี้นะ เนี่ย อย่าทำตัวแบบนี้นะ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปช่วงที่ผมไล่เขาออกไปแล้วกัน โอเค ผมไล่เขาไปได้แล้ว แล้วเกิดเขายังตามมารังควานผมก็ เดี๋ยวผมจะถ่ายโชว์เลย งั้นก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน เพราะผมขี้เกียจละ บาย